ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานครไทย ที่เรายืนตรงนี้คืออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ฝั่งโน้นนะฮะที่เป็นภูทับเบิกนะจะเห็นเจดีย์เนี่ยคือวัดทับเบิกเนาะแล้วก็หมู่บ้านทับเบิกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ฝั่งนี้ที่เป็นทิวเขาฝั่งโน้นไปก็คือจังหวัดของพิษณุโลก ก็คือตรงนี้เป็นจุดชมวิว3จังหวัด
ข้าวใหม่ไก่ดำน้ำพริกมง แข็งแรงกันขนาดนี้เพราะข้าวใหม่มงมีคุณค่าสารอาหารแอนโทไซยานิน สารต้านอนุมูล
เข้าเนื้อเข้าอะไรกัน เพราะ ถ้ารีบตำเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดตรงนี้
สารต้านอนุมูลเป็นสารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมอาหารของลำไส้เล็ก ทานได้ทั้งคาวและหวานเลยค่ะ ไก่ดำต้มสมุนไพร พันธุ์ไก่ดำที่บรรพบุรุษมาจากมองโกเลียและจีนตอนเหนือ
你把它装结了。
น้ำพริกมง เผ็ดแต่มีคุณค่าวิตามินซีจากมะเขือเทศราชินี ผักชีมง เผ็ด เปรี้ยว เค็ม ครบรส เป็นเซตข้าวกลางวันที่ดูสุดแสนจะน่ากินแบบนี้เลย เราไปลิ้มลองรสชาติอาหารกับสถานที่ต่อไป นั่นคืออบต.เนินเพิ่ม
น้ำพริกผักกระทอนค่ะ
นอกจากเมนูของชาวม้งแล้ว นครไทยยังมีเมนูพื้นถิ่นอีกมากมาย เช่น น้ำพริกผักกระท้อน นอกจากความอร่อยแล้วยังเป็นสมุนไพรใช้บำรุงรักษาแก้ท้องอืดได้อีกด้วย
วิธีบายก็คือเอาข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ทำเป็นแผ่นแล้วก็เอาพริกใส่ประกบกันละค่ะ
ต่อกันด้วยเมนูแกงหน่อไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับใครที่กำลังไดเอทอยู่เลยค่ะ เมนูนี้แกงหน่อไม้ที่ใส่น้ำใบยะนางเพิ่มความอร่อยไปอีกขั้น
บ้านห้วยตินตังก็มีล่ามปลาเกาะอะค่ะ
และปิดท้ายคลิปด้วยหลามปลาเกาะ โดยปลาเกาะเป็นปลาที่หายากมาก นานๆทีจะได้เห็นและได้ทานกัน วิธีการทำก็เป็นวิถีดั้งเดิม โดยการนำวัตถุดิบต่างๆ ไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ขนาดใหญ่ ตั้งไฟเผา รอได้กลิ่น หอมพร้อมรับประทานค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอิน และอาหารท้องถิ่นสุดแปลกตา อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศดีๆที่ลงตัว พร้อมเปิดประสบการณ์ลิ้มลองรสชาติที่แปลกใหม่กับที่นี่ นครไทย